สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้ากระป๋องจะพาไปชมกล้วยไม้ที่บ้านป้ากระป๋องเองค่ะ จะพาทุกคนไปรู้จักเอื้องมัจฉาชมพูนะคะ หรือมีชื่อภาษาอังกฤษว่า
Dendrobium farmeri Paxt.
ลักษณะทั่วไปค่ะ ต้นเป็นลำสี่เหลี่ยม โคนต้นเรียวกลมคล้ายก้านค่ะ ปลายสอบสูงประมาณ 15-20 เซนติเมตร ผิวเรียบมันเล็กน้อยนะคะ ขึ้นเป็นกลุ่มตรงหรือทอดเอนหลายทิศทาง ใบเกิดใกล้ยอดมีประมาณ 3-5 ใบค่ะ รูปขอบขนานแกม รูปขอบรี แผ่นใบค่อนข้างบางนะคะ แล้วก็เหนียวคล้ายหนัง ผิวมันค่ะ เอื้องมัจฉาชมพูนะคะ แหล่งที่พบจะพบได้ในเขตป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณ ทางภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ ช่อดอกเกิดตามข้อ เป็นพวงห้อยลงมานะคะ ดอกเป็นช่อห้อยยาวประมาณ 15-25 เซนติเมตรค่ะ ช่อหนึ่งมีหลายดอก ก้านช่อดอกยาว ดอกหลวม ทั้งกลีบดอกนอกและใน จะมีลักษณะคล้ายเอื้องมัจฉามากๆค่ะ แต่ลักษณะดอกของเอื้องมัจฉาชมพู จะมีกลีบดอกสีชมพู หรือสีม่วงอ่อนๆอย่างชัดเจนนะคะ ก้านดอกก็เช่นกันค่ะ ส่วนกลีบปากหรือบริเวณปากนั้นจะคล้ายกับเอื้องมัจฉา คือด้านในจะมีสีเหลือง ปากด้านในจะมีขนสีเหลืองคล้ายกำมะหยี่ ขนาดดอกโตประมาณ 2-4 เซนติเมตร สวยงามมากๆค่ะ ก้านดอกยาวประมาณ 3-4 เซนติเมตรนะคะ ขนาดดอกประมาณ 2-2.5 เซนติเมตรค่ะ ดอกบานทนประมาณ 3-5 วันนะคะทุกคน มีกลิ่นหอมอ่อนๆ กลีบดอกมีสีชมพูอมม่วงอ่อนๆค่ะ เอื้องมัจฉาชมพูจะออกดอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมนะคะทุกคน เราไปชมความงามของเอื้องมัจฉาชมพูกันเลยค่ะ